นั้นต่อไปเลยนะครับในสิกขาบทที่6นะครับ สิกขาบทที่6นี่ก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นที่ เมืองอาลาวีนะครับในหน้าที่19นะครับเอกสาร ภิกษุชาวเมืองอาลาวีก็สร้างกุฏิ เกินประมาณนะครับแล้วก็ไปขออุปกรณ์ ที่ตน ต้องการที่จะก่อสร้างอะไรต่างๆครับเยอะแยะมากมาย ก็ทำให้ ทายกทายิกาชาวบ้านนะครับที่อยู่ในละแวกนั้นก็เกิดความหวาดระแวงไปต่างๆนานา ถึงขนาดที่ว่าเห็นอะไรก็ตามที่มีลักษณะคล้าย สีจีวรของพระนี่ก็หนีเลยทีเดียวนะครับ หนีเลยนะกลัวถึงขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นเวลาที่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในที่นั้นนะครับก็มีพระภิกษุ พระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะก็เดินทางไปในที่นั้นนะครับไปบิณฑบาต ในสถานที่นั้นในรัฐนั้น ปรากฏว่าเวลาที่ไปบิณฑบาตแล้วเนี่ย ไม่มีใครใส่บาตรครับ พอเห็นแล้วก็ หนี นะ บุคคลที่เห็นเนี่ยก็หนีไปนะครับ หลบไป นะก็เป็นเหตุให้ บิณฑบาตไม่ได้เหมือนอย่างในคราวก่อนๆนะครับ ก็เลยแปลกใจนะ ท่านก็แปลกใจก็สอบถาม ก็ได้ความว่าเนี่ยภิกษุ ชาวเมืองอาลาวีเนี่ย ได้ขออะไรต่างๆจากทายกทายิกาเพื่อมาสร้างกุฏิ ก็เป็นเหตุให้ทายกทายิกาเหล่านั้นเนี่ยเกิดความหวาดกลัว เรื่องราวนั้นเนี่ยก็ ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ พระองค์ก็เลยทรงติเตียนภิกษุชาวรัฐอาลาวีโดยมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ บัญญัติสิกขาบทเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างกุฏินะครับ ว่า อันหนึ่งภิกษุผู้จะสร้างกุฏิอันหาเจ้าของมิได้นะครับเฉพาะตนด้วยอาการขอมาเอง พึงสร้างให้ได้ประมาณนะครับ ประมาณในการสร้างโดยยาวก็12คืบโดยกว้างในร่วมในก็7คืบด้วยคืบพระสุคต พึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชานรอบ หากภิกษุสร้างกุฏิด้วยอาการ ขอมาเองในที่อันมีผู้จองไว้อันหาชานรอบไม่ได้ หรือไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ หรือสร้างให้ล่วงประมาณนะครับเป็นสังฆาทิเสส อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของสิกขาบท ก็มาดูนะครับว่ากุฎีในที่นี้นะครับก็มุ่งหมายถึงที่อยู่ซึ่งโบกฉาบปูนไว้ทั้งภายในภายนอกนะครับ โบกฉาบปูนทั้งภายในภายนอก สร้างในที่นี้ก็คือ สร้าง ทำเองก็ตามใช้ให้คนอื่นทำก็ตามนะครับก็ชื่อว่าสร้างในที่นี้ อันหาเจ้าของไม่ได้ก็คือไม่มีใครๆอื่นที่เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามคฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตามเป็นเจ้าของ หรือไม่มีใครปรนนาเป็นเจ้าภาพว่า ถ้าท่านต้องการสร้างกุฏินะ ผมเป็นเจ้าภาพอะไรแบบนี้นะครับ เฉพาะตนเองก็คือใช้เป็นประโยชน์สร้างกุฏิของตนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปตามนี้ต้องสร้างให้ได้ประมาณนั้นก็12คืบ นะโดยยาวนะครับ12คืบโดยคืบพระสุคต ถ้าด้านกว้างก็7คืบ คืบพระสุคตนะครับในสมัยนี้นะครับท่านก็บอกว่าเนี่ย3คืบช่างไม้เท่ากับ1คืบพระสุคต คืบช่างไม้ก็ประมาณ1ศอก1ศอกครึ่ง ใช่ไหม3คืบ3คืบช่างไม้เท่ากับ1คืบพระสุคตนะครับ นั้นเกี่ยวกับการสร้างกุฏิในที่นี้นะครับ มุ่งหมายถึงการ สร้างกุฏิที่ โบกฉาบ โบกฉาบ โบกฉาบด้วย ดินเหนียวนะครับหรือด้วย ปูนขาว โบกฉาบ ตั้งแต่ข้างล่างไปนะครับจนติดกับ หลังคา แต่ถ้าสมัยนี้ทุกวันนี้เนี่ยไม่มีกุฏิในลักษณะนี้ในเมืองไทย ยกเว้นกุฏิดินที่ เป็นกุฏิดินหลังคาก็เป็นดิน ผนังก็เป็นดินอย่างนี้จะมีโอกาสต้องนะครับในสิกขาบทนี้ แต่ถ้าหากว่าเป็น วัดวาอารามของเรานะครับหลังคาไม่ได้โบกฉาบด้วยดินอย่างนี้โอกาสที่จะต้องสิกขาบทนี้ก็ไม่มีนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะสร้างกุฏิวิหารอะไรต่างๆที่ไม่เข้าข่ายกุฏิ ในสิกขาบทนี้ก็ไม่ต้องอาบัติในสิกขาบทนี้นะครับ ฉะนั้นเกี่ยวกับสิกขาบทนี้ ถ้าหากว่าใครประสงค์จะสร้างกุฏิดินนะครับ ต้องให้สงฆ์แสดงที่ สถานที่นั้นต้องไม่มีผู้จองไว้คือไม่มีพวกปลวกพวกมดพวกแมลง ไปอยู่อาศัยและต้องมีชานรอบ ชานรอบในที่นี้คือในคราวที่เทียมเกวียน ก็สามารถที่จะ มีเกวียนวนรอบได้อย่างนี้นะครับ แต่หากไม่ทำตามนั้นก็จะมีอาบัตินะ นี้เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านอธิบายกุฏิสมัยโบราณนะครับอันนี้ก็จะ ข้ามไปแล้วกันนะครับแต่ให้จับประเด็นว่า ถ้ากุฏิที่จะเป็นในสิกขาบทนี้จะเป็นกุฏิที่มีการฉาบ ทั้งหลังคาและก็ผนังนี่เป็นดิน นะครับให้เชื่อมกัน ถ้าหากว่าหลังคา อย่างทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่ดินอย่างเงี้ยเป็นหรือไม่เป็นในสิกขาบทนี้ครับไม่เป็น ฉะนั้นความเบาใจในการที่จะต้องสิกขาบทนี้เนี่ยก็เบาใจได้นะครับ นอกจากว่าจะมีรูปใดรูปหนึ่งจะไปสร้างกุฏิดินนะครับอันนี้ก็ต้องมาศึกษาในสิกขาบทนี้ให้ละเอียดนะครับ ทีนี้มาดูในหน้าที่23เลยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับองค์ของสิกขาบทนะครับ สิกขาบทนี้นะครับเป็นศีลวิบัติก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับศีลวิบัติก็กล่าวถึงอาบัติสองกองคือปาราชิกแล้วก็สังฆาทิเสสนะครับ ในสิกขาบทนี้มีองค์6หรือองค์7เหล่านี้คือ ชนิดกุฎีมีกุฏิโบกฉาบข้างบนเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง คือโบกฉาบข้างบน นะ หรือโบกฉาบ ในหลังคาข้างล่างอย่างนี้นะฮะท่านบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง กุฏิที่ได้ประมาณอย่างต่ำ นะครับ ความที่สงฆ์ไม่ได้แสดงที่ให้ประมาณอย่างต่ำก็โดยยาวก็12คืบ โดยกว้างก็7คืบ กุฏิที่ล่วงประมาณนะครับเป็นกุฏิที่อยู่จำเพาะตนเป็นอาคารที่อยู่ การเชื่อมเครื่องโบกฉาบให้ติดต่อกันนะครับ เมื่อครบทั้ง6อย่างนี้ก็เป็น อาบัติสังฆาทิเสส แต่ในสิกขาบทนี้มีความแปลกจากสิกขาบทก่อนๆตรงที่ว่า ถ้าเป็นกุฏิที่เกินประมาณด้วย กุฏิตรงตามแบบที่ท่านกล่าวไว้นะครับเกินประมาณด้วย แล้วไม่ให้สงฆ์แสดงที่ด้วยจะเป็นอาบัติสังฆาทิเสส2ตัว ถ้าหากว่าสถานที่นั้น มีผู้จองไว้ คือเป็นสถานที่ที่มีพวกมดปลวก อะไรอยู่ หรือบางท่านก็จะอธิบายว่า เป็นสถานที่ที่มีอันตรายนะครับ ก็จะมีอาบัติทุกกฎเพิ่มอีกตัวหนึ่ง และก็ไม่มีฌานรอบก็จะเป็นอาบัติทุกกฎเพิ่มอีกตัวหนึ่งฉะนั้นในสิกขาบทนี้นะครับถ้าทำตามแล้วก็เกินประมาณด้วย ไม่ให้สงฆ์แสดงที่ด้วยเป็นอาบัติสังฆาทิเสส2ตัว ถ้ามีอันตรายหรือมีผู้จองไว้และก็ไม่มีฌานรอบจะเป็นอาบัติทุกกฎเพิ่มอีก2ตัวนะครับอันนี้ก็ ให้จำ อาบัติที่ต่างไปจากสิกขาบทก่อนในสิกขาบทก่อนครับต้องตัวหนึ่งก็ตัวเดียวแต่ละสิกขาบท ถ้าหากว่าหลายๆครั้งก็หลายตัวตามวัตถุนะครับ ในสิกขาบทนี้ก็เป็นทั้งกิริยาทั้งเป็นทั้งกิริยาทั้งกิริยากิริยา หมายความว่ากิริยาก็คือทำให้เกินประมาณแต่ว่า มีทั้งกิริยาและก็อกิริยาด้วยนะครับ จริงอยู่ภิกษุผู้ให้สงฆ์แสดงที่ให้แล้วทำให้ล่วงประมาณ อาบัติชื่อว่าย่อมตั้งขึ้นเพราะการกระทำ นะหมายว่าให้สงฆ์แสดงที่แต่ตนก็ไปทำเกินประมาณ เมื่อให้สงฆ์แสดงที่อาบัติเพราะ ไม่ให้สงฆ์แสดงที่ก็ไม่มีแต่ทำเกินประมาณก็เป็นอาบัติตัวนี้นะครับ อาบัติชื่อว่าย่อมตั้งขึ้นเพราะกระทำและไม่กระทำก็ในฐานะที่ ไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำเกินประมาณด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอันจบในสิกขาบทที่6 ตัวนี้ก็เป็นการพูด คร่าวๆนะครับเพราะว่าในสิกขาบทนี้ต้องยากไม่เหมือนกับสิกขาบทที่1ถึง สิกขาบทที่5ที่ผ่านมานะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ โดยเฉพาะในสิกขาบทต้นๆนะครับโอกาสเป็นไปได้สูง ท่านอาจารย์ พระเถระที่เป็นพระวิทยากรพระอาจารย์ปริญญาก็เลยพูดให้เราฟังในช่วงเช้านะครับ นี้มาดูในสิกขาบทที่7